สวัสดีครับ กินเที่ยวพาไปเฮงวันนี้พ่อลูกเล่งหงจะพาทุกท่านไปบุกกันถึงที่ศาลเจ้าพ่อนาคราชนะครับ จังหวัดนครสวรรค์กับอาจารย์แห้วหมอดูเทวดา ถ้าพร้อมแล้วตามไปเฮงกันเลยครับ กินเที่ยวพาไปเฮงครับ วันนี้พ่อลูกเล่งหงนะครับ มาอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าศาลเจ้านาคราชนะครับ และวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะครับ จากเมตตาของอาจารย์แห้วหมอดูเทวดาครับ อาจารย์ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ อาจารย์เองเนี่ยอาจารย์เป็นคนดูดวงมาตั้งแต่8 ขวบใครก็รู้จักอาจารย์แห้วนะครับนะใครเรื่องมากก็ไปดูที่อื่นนะการดูดวงไม่ใช่ของเล่นจะเอาชีวิตคนมาเล่นจะเอาสมบัติคนมาเล่นทำธุรกิจไม่ได้นะดูได้ต้องบอกดูได้ดูไม่ได้ต้องบอกดูไม่ได้นะ
ครับ ครับ
และอย่างอาจารย์อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เรื่องความกตัญญูกตเวทีแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าใครศรัทธาจริงไหว้จริงทำจริงเหมือนคนเราเรียนจริงเนี่ยนะเธอย่อมจบมาได้งานแน่นอนนะ
อาจารย์ละอะไรที่โดนจิตโดนใจให้อาจารย์แห้วเนี่ย
อาจารย์นิมิตฝัน
ไปสร้าง
สมัยก่อนเนี้ย มันมีศาลเจ้าเล็กๆนะปู่หรือเจ้าอากงเนี่ยอาจารย์เรียกแต่อากงอากง
ครับ
ครับ
เจ้าพ่อมังกรเนี่ยแกไม่รับแขก
ครับ
นะคนมาไหว้ก็แค่กุจีนกับสัตว์จีนในพื้นที่นะ
ครับ
นอกนั้นมาแล้วท่านจะไม่รับแขกแล้วอยู่วันหนึ่งเนี่ยอาจารย์นิมิตฝันเป็นคนจีนนุ่งผ้าแพรสีเหลืองเลยนะ
ครับ
หนวดยาวเป็นสีทองแล้วก็มวยผมมีปิ่นปักผมด้วย
อืม
นะบอกให้อาจารย์มาสร้างสมัยนั้นอาจารย์ก็ไม่คิดว่าจะมาสร้างได้เพราะที่เดิมก็เป็นของเจ้าของก็มีอยู่แล้วก็มีศิษยานุศิษย์อาจารย์เนี่ยซื้อถวายแล้วก็มีคนมาบอกหมดว่าคนนี้จะเอามาให้คนนี้มาให้จนศาลเจ้ามาถึงวันนี้และตอนที่สร้างครั้งแรกนะอาจารย์ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดแต่ว่า เขาคงมีแต่ของเก่าแต่นี่ มันเกิดเหมือนมีนิมิตต่างๆมากมายนะ
ครับ
ครับ
ก็ศาลเจ้านี้ก็ต้องขอขอบคุณนะเดี๋ยวอาจารย์เชื่อมั่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าเขาเลือกเรา แล้วเราทำถูกแล้วก็ทำจริงทำด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ย สำเร็จแน่นอนนะ
ครับ
แล้วจุดเริ่มต้นของอาจารย์ที่มาเป็นหมอดูเนี่ย
ตั้งแต่ 8 ขวบ
หมอดูนี่เกิดขึ้นได้ยังไง
ตั้งแต่8 ขวบก็มีคนนิมิตฝันนะ
อืมครับ
อาจารย์นิมิตฝันแล้วมีคนมาเรียนมาเอาตำรามาคืนอาจารย์แห้วในฝันเลย
อาจารย์ดูผมดูจากอาจารย์ดูนี่ก็คือเหมือนแบมือมาแล้วอาจารย์ก็ขีดขีดเขียนเขียน
ก็มันเหมือนเกิดมันเห็นเองอ่ะมันดูได้แต่จะไปบอกว่าอาจารย์แห้วงั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าอาจารย์เก่งนะ บ้าอะไรเงี้ยนะมันก็จะไม่ได้อีก
ก็ บอกว่าเก่งอยู่แล้วเพราะ
นะมันก็ได้มันยาก
อาจารย์แห้วนี่คือ สมญานามคือหมอดูเทวดา
ครับคติธรรมที่อาจารย์ให้อยู่เสมอนะจริงๆอาจารย์กลับจากมาเลเซียแล้วนอนหลับ
ครับ ครับ
บนเครื่องบิน
ครับ
มีคนมาฝากคติธรรมตัวนี้อาจารย์ ได้ยินแล้วก็ได้ยินเขาพูดแล้วก็จำเลยไม่ได้จดเลย
อ๋อ
นะ
ว่าอะไรครับ
นะอย่าเห็นพ่อแม่คนแก่คนชรา
ครับ
นะเป็นฟางข้าวมันจริงนะ
เออจริง
เพราะเนี่ยเพราะคนน่ะพอเติบโตมาแล้ว ก็เห็นพ่อแม่ไร้ค่าสองนะอย่าเห็นสามีที่ดีเป็นน้ำลายนะ
ครับ
เนี่ยบางคนเนี่ยชอบมาด่ามาแช่งผัวที่เขาดีนะต้องอดทนเพราะเราอยู่ด้วยกัน
ครับ
สามอย่าเห็นภรรยาที่ดีเป็นรองเท้าเนี่ยพอร่ำรวยแล้วก็ไปมีเมียน้อยมีกิ๊กนะก็เนี่ยมันสำคัญต้องเคารพเขาด้วยนะเพราะลำบากมาคู่กันและอันที่สี่นะอย่าเห็นนะญาติที่ดีพี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงเป็นน้ำเปล่าตอนที่เราลำบากก็ได้เพื่อนฝูงพ่อแม่เขาเนี่ยช่วยเราวันนี้ต้องขอขอบคุณ เจ้าสัวซ้งนะครับเจ้าสัวนิก
ครับผม
เป็นอย่างสูงยิ่งนะนะ
ครับผมท่านผู้ชมครับแค่ EP แรกสัปดาห์แรกของเรานะครับ เราได้รู้จักกับตัวตนของอาจารย์แห้วมากขึ้นเลยนะครับ
ไม่มีก็ฟรีดูดวง
ที่สำคัญครับเราจะขออนุญาตนะครับ อาจารย์ครับอยู่กับอาจารย์อีก 3 สัปดาห์
โอ้ครับ
จะให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่ ได้ไปเที่ยวชมที่ศาลเจ้าแห่งนี้ที่
ครับ
อาจารย์แห้วสร้างไว้นะครับ ตลอด 3 สัปดาห์จากนี้ไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์แห้วมากพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ